สวัสดีครับเพื่อนๆสหายที่เป็นเหยื่อ v2k ทุกคนนะครับ เออวันนี้ผมมีอะไรจะบอกครับผม คือผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็อารมณ์เสียกันเยอะนะครับ คือบางทีผมไปคอมเมนต์แล้ว เออมีคนแบบ คือผมไม่ได้โกรธนะครับ พวกพี่ๆที่เขาไม่พอใจกับคอมเมนต์ของผมบางคอมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนว่าจะโลกสวยเกินไปแล้วเราอะประมาณประมาณเนี้ยผมนะ จริงๆไม่โลกสวยนะพี่ แต่แบบพี่ไปกัดแบบคนที่แบบว่า มันด่าพี่จากระยะไกลอ่ะ เหี้ยมันไม่อยู่ตรงหน้าพี่ทีอ่ะเหี้ยพี่จะมีปัญญาไปทำอะไรมันนะผมบอกเลยให้ ปล่อยวางซะพี่ พี่เชื่อผมทำหูทวนลมไปไม่มีอะไรหรอก มันคือมันจะสะกดจิตเราด้วยคำพูดกับความคิดลบใช่ป่ะ พี่จำไว้เลยนะ ยิ่งพี่เก่งกับมันมากเท่าไหร่อ่ะ พี่ยิ่งตกเป็นเหยื่อมันมากเท่านั้น ผมคนนึงผมก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่เมื่อก่อนอ่ะ อืม ที่ผมผมพยายามจะบอกคนหลายๆคนนะว่าผมโดน ผมโดนดัดสันดานอ่ะ อืม มันให้ผมเปรียบเทียบไงว่า ระหว่างร้อนกับเย็นอะไรดีกว่ากัน อืม นั่นแหละพี่ ถ้าพี่ ถ้าพี่คิดว่าพี่แน่ พี่ก็ร้อนต่อไป พี่ไปอยากรู้อะไร เรื่องของพวกมัน มันอยู่ตรงไหนพี่ก็ไม่รู้ มันพูดกับหน้ากับหลังพี่ก็ต้องเชื่อมัน บางทีพี่ พี่ก็หลุดของพี่เอง เพราะสมองพี่หมกมุ่นอยู่กับคิดเรื่องพวกนี้ บางอย่างบางสิ่งไม่เกี่ยวพี่ พี่ไม่ต้องอยากรู้อะไรหรอก พี่อยู่กลางๆแค่นั้นแหละจบ ถ้าไปทะเลาะกับมันก็จบ พี่ตกเป็นเหยื่อ เออ ถ้าเกิดถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ ก็ก็เลือกเอาแล้วกันพี่ว่าพี่อยากเป็นเหยื่อเปล่า เออ คิดคิดแค่ว่าอย่างน้อยพี่ก็ไม่เหงาพอ ไอ้เหี้ยมีคนให้พี่ด่า แต่อย่าไปด่ามาก เดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้นแล้วเดือดร้อนเอง เออบางวันก็ถามมันมั่งกินข้าวยัง เออเดี๋ยวมันก็ถามพี่คืนเองอะกินข้าวยัง เออ แค่นั้นแหละเหี้ย